ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบางต้องการความอบอุ่นกำลังใจและคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบทั้งโอและชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่นิสัยดัดจริต และไม่ใช่จุดอ่อนที่ต้องกำจัดไปจากชีวิต ตรงกันข้าม ทุกคนควรมีความอ่อนโยนต่อคนใกล้ชิดและผู้อื่น อย่าเขินอายที่จะแสดงความอ่อนโยน เพราะความอ่อนโยนเป็นยาวิเศษที่บำบัดรักษาเยียวยาใจ ฟื้นฟูชีวิตคนได้อย่างอัศจรรย์ กรุณาอย่าฟูมฟักสะสมความก้าวร้าว เพราะความก้าวร้าวคืออาวุธที่ทำร้ายคนอื่นและตัวเอง อาจารย์ขอมอบความอ่อนโยนให้กับทุกคน เปรียบดังสายน้ำลำธารเล็กๆ เย็นฉ่ำชุ่มชื่นใจ ค่อยๆ เอื่อยไหลลัดเลาะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ในตอนนี้ถ้าชีวิตคุณไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆ ก็คงมองข้ามและไม่เห็นค่าลำธารสายนี้ แต่หากวันหนึ่งชีวิตคุณเผชิญความเลวร้าย ไม่มีใครเข้าใจคุณและไม่เหลือใคร ขอให้นึกถึงลำธารน้อยๆสายนี้ เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชมในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ราศีกันย์ สบายดีไหมคะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ หลายๆเดือนก่อนคุณผู้ชมจะเห็นคลิปวิดีโอเป็นภาพทะเลประกอบเสียงบรรยายความหมายไพ่ แต่พอมาเดือนพฤศจิกายน เห็นอาจารย์เปลี่ยนมานั่งอ่านไพ่แบบนี้ คุณผู้ชมรู้สึกได้ถึงบรรยากาศเดิมๆไหมคะ สาเหตุที่อาจารย์มานั่งอ่านไพ่ในเดือนนี้เพราะคุณผู้ชมที่มาปรึกษาส่วนตัวมีความคิดเห็นกับอาจารย์แตกต่างกันค่ะ บางคนก็ชอบคลิปแบบเป็นภาพธรรมชาติประกอบเสียงบรรยาย เพราะอยากฟังคลิปเพลินๆพร้อมทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วย เช่น จำเป็นต้องทำงานขับรถประมาณนี้ ไม่ต้องพะว้าพะวงดูภาพหน้าจอ แต่บางคนก็ชอบให้อาจารย์นั่งอ่านไพ่แบบนี้ เพราะชอบดูภาพบนหน้าไพ่ แล้วก็ลุ้นกับความหมายไพ่ไปทีละใบทีละใบ คุณผู้ชมบอกว่ามันตื่นเต้นดีครับอาจารย์ พอความคิดเห็นเสียงแตกแบบนี้ อาจารย์ก็เลยตัดสินใจทำคลิป2แบบเลยแล้วกันค่ะ เพื่อความยุติธรรม 1 ปีมี 12 เดือน ต่อจากนี้ไป อาจารย์ก็จะแบ่งทำคลิปเป็นภาพธรรมชาติ ประกอบเสียงบรรยายความหมายไพ่ 6 เดือน และทำคลิปนั่งอ่านความหมายไพ่แบบนี้ 6 เดือนสลับกันไป เอาใจคุณผู้ชมทั้ง2กลุ่มเลยค่ะ เอาละถึงเวลาฟังเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์แล้ว เริ่มกันเลยนะคะ ไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนพฤศจิกายนของราศีกันย์ได้แก่ The World, The Moon, The Fool, Ace of Swords, Three of Pentacles, Knave of Wands, Five of Wands, Four of Swords, The Star, Seven of Cups, and Queen of Swords. ราศีกันย์บางคนมีความคิดเห็นต่อความรักครั้งนี้ และในการที่คุณรักคนคนนี้ คุณทำดีที่สุดแล้วค่ะ แต่ไหนแต่ไรมาจนถึงวันนี้ คุณมอบความรักให้เขาที่เรียกว่า The World ค่ะ ความหมายของ The World ก็คือ ความสมบูรณ์แบบ คุณมอบความรักความอบอุ่น การใส่ใจดูแล เพื่อให้คนรักมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบค่ะ ไม่ว่าเขาต้องการอะไร คุณสรรหาให้ และคุณก็คิดว่า คุณทำดีที่สุดแล้ว คุณดูแลคนรักดีที่สุดแล้ว เท่าที่ชีวิตคุณจะทำให้ได้ ขนาดทำถึงเพียงนี้แล้ว แต่คนรักก็ยังหาว่าคุณไม่ดีพอค่ะ หากว่าคุณทำอะไรไม่ถูกใจเขา ไม่ได้ดั่งใจเขา เขาก็มักจะตำหนิติเตียน หาว่าคุณไม่รักเขา คนรักล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ และฉวยโอกาสเอาความรักที่คุณมีให้เขา มาต่อรองหรือมาต่อว่า บางครั้งราศีกันย์ก็รู้สึกว่า คนรักได้คืบจะเอาศอกค่ะ เวลาที่เขาต้องการอะไร เขาก็จะร้องขอด้วยการงอแง และมักจะพูดเสมอว่า ถ้าคุณไม่ให้เขาแสดงว่าคุณไม่รัก แล้วก็ทำให้คุณจุกอกค่ะ เพราะบางครั้งคุณมองว่าสิ่งที่เขาร้องขอนั้น มันเกินไปแล้ว แต่คุณจุกอกกับคำพูดที่ว่า ถ้าคุณไม่ให้แสดงว่าคุณไม่รัก เมื่อเขากดดันคุณแบบนี้ คุณจำเป็นจะต้องหยิบยื่นให้เสมอค่ะ คุณมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนรัก โดยที่คุณมานั่งคิดว่า สิ่งที่คุณทำไปนั้น คนรักเห็นคุณค่าในความรักของคุณไหม เห็นความดีของคุณไหม คุณมีคำถามอยู่ในใจว่า คนรักจะรู้ไหม ในบางครั้งที่เขาร่ำร้องเรียกร้องจะเอาบางสิ่งบางอย่าง ทั้งที่มันไม่ใช่เป็นสิ่งจำเป็น หรือบางทีทำให้คุณเดือดร้อน แต่คุณก็ยังสรรหามาให้ ไม่อยากให้เขาคิดว่าคุณไม่รัก แต่นานวันเข้า คนรักเหลิงค่ะ ได้คืบจะเอาศอก เขาไม่เคยลดลาวาศอกให้ และในวันนี้ ราศีกันย์รู้สึกว่า คนรักมีอำนาจเหนือคุณค่ะ และถ้าหากว่าราศีกันย์เจอคนรักที่มีพฤติกรรม dark side ด้านมืด เอาแต่ใจตัวเอง เวลาไม่ได้อะไร วีนเวียง ใช้คำพูดหยาบคาย แสดงความก้าวร้าว ทำประชดประชัน พูดจาเสียดสี ไม่ให้เกียรติ ไม่เห็นแก่หน้าคุณ และมันทำให้เขาคิดว่า เมื่อเขาแสดงพฤติกรรมแบบนี้แล้ว ในที่สุดเขาก็ได้ค่ะ บางครั้งราศีกันย์คุณมาโทษตัวเองว่า เพราะคุณตามใจคนรักมากจนเกินไป จนเขาเหลิง แล้วในวันนี้จะมาโทษเขา มันก็ไม่ใช่ คุณก็ผิดด้วยส่วนหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ คุณรักเขามาก มากจนคุณลืมไปว่า การที่คุณหยิบยื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนรักนั้น บางครั้งเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นด้วยซ้ำไป แต่ความรักล้นเอ่อในใจของคุณ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา จนลืมนึกไปว่า มันจะเป็นการสปอยคนรัก คนรักเขาเหลิงไปแล้ว คุณจะไปโทษเขาก็ไม่ถูก ต้องโทษตัวเอง และเมื่อเป็นแบบนี้ ราศีกันย์ คุณจึงปวดหัวมากเลยค่ะ และเจ็บปวดเสียใจ เมื่อเวลาคนรักแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวกับคุณ และบางครั้งอาจทำให้คุณเดือดร้อน ราศีกันย์ คุณพูดไม่ออกเลยค่ะ บางครั้งคุณก็พยายามที่จะแนะนำเขา ให้รู้อะไรควรอะไรไม่ควร คุณพยายามหาข้อมูล หารายละเอียดก่อนที่จะบอกเขา ให้เขาได้เข้าใจ สิ่งที่เขาร่ำร้องเรียกร้อง สิ่งที่เขาต้องการนั้น เกินอำนาจที่คุณจะสรรหาให้ แต่จนแล้วจนรอด ต่อให้คุณมีเหตุผลมากมายสักแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่สามารถทัดทานอารมณ์ของเขาได้ค่ะ เขาไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เหตุผลของเขาเป็นใหญ่เสมอ เขามีทัศนคติมุมมองว่าความคิดของเขาถูกต้องเสมอ ทุกคนจะต้องคิดตามเขา เห็นพ้องต้องกันกับเขา หากว่าคนใดมีความคิดเห็นต่าง และไม่ทำตามที่เขาบอก คนนั้นผิดค่ะ ก็นี่แหละ ราศีกันย์ คุณถึงได้ถูกกล่าวหาว่า คุณไม่รักเมื่อเวลาที่คุณไม่ได้ดั่งใจเขา ไม่เป็นไปดั่งที่เขาต้องการ เขาเชื่อว่าคุณเนี่ยทำให้เขาได้ แต่ที่คุณไม่ทำให้ก็เพราะว่าคุณไม่รัก ราศีกันย์จุกอกเลยค่ะ ได้แต่ยืนอึ้ง ทึ่งในคำพูดของคนรักว่าเขาคิดได้อย่างไร มองดูเขาแต่ไม่พูดอะไรค่ะ แล้วในที่สุด คุณก็ต้องทำเป็นเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ ไม่พูดไม่เถียง ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง เพราะคุณไม่อยากให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายใหญ่โตไปมากกว่าเดิม อาจารย์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไปอีกนะคะ คือความขัดแย้งนี่เองล่ะค่ะ ชาวราศีกันย์ คุณไม่ได้ดั่งใจเขา ก็จะกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้ง โดยเขาแสดงพฤติกรรมฟาดงวงฟาดงาใส่คุณ แล้วคุณทำยังไง คุณก็อยากจะนิ่งเงียบค่ะ ไม่อยากทะเลาะเบาะแว้ง เพราะคุณรู้ดีว่า ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร เขาไม่ฟัง พอคุณจะพูดอะไร หากว่าเป็นเรื่องที่ขัดใจเขา หรือมีความคิดเห็นต่างจากเขา เขาก็จะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวทันทีเลยค่ะ อำนาจบาตรใหญ่ต้องการที่จะกดคุณไว้ ข่มคุณไว้ ว่าอย่ามีความคิดเห็นแตกต่างจากเขา ต่อให้ความคิดของคุณมีข้อมูลมีหลักฐาน แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ค่ะ ทุกๆครั้ง เมื่อเวลาที่คุณจะขัดใจเขา คุณต้องวางแผนแทบแย่ค่ะ เพื่อสกัดกั้นไม่ให้เขาเอาแต่ใจตัวเอง แต่คุณก็ทำไม่ได้บ่อยนะคะ เพราะเขารู้ทันคุณไปหมด บางครั้งแผนที่คุณวางไว้ก็มักจะล่ม เหตุที่ล่มก็เพราะว่าคุณไม่สามารถต้านทานอารมณ์วีนเหวี่ยง และต้านทานความต้องการของเขาได้เลยค่ะ เขาอยากได้อะไรต้องได้ เดือดร้อนแค่ไหน คุณก็ต้องสรรหามาให้เขาให้ได้ สุดท้ายราศีกันย์คะ คุณก็ มีความคาดหวังว่า สิ่งที่คุณทำให้เขาทั้งหมด ขอให้เขาเห็นใจคุณบ้าง นั่นก็หมายความว่าราศีกันย์คุณรักคนนี้มาก รักจนหมดใจ และไม่เคยคิดว่า คุณจะร้างลาเลิกลา ต่อให้มีปัญหาหนักสาหัสสักแค่ไหน ถ้าเรื่องไหนที่คุณสามารถแก้ไขไปได้ คุณก็โล่งอก แต่ถ้าเรื่องไหนคุณไม่สามารถแก้ไขได้ คุณก็จะแบกความทุกข์ไว้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ ก็ในเมื่อว่า คุณเป็นความรักที่ชนิดที่เรียกว่า The World ให้กับคนรัก คุณยอมเขาทุกอย่างค่ะ ในเมื่อว่ารักมากแบบนี้ ก็หวังว่าเขาจะเห็นความดีของคุณบ้าง ในทุกๆวันคุณปลอบใจตัวเองค่ะ ว่าสิ่งที่คุณทำไปนั้น มันคือความรักมั่นคงให้กับเขา และอยากให้เขาได้ตระหนักว่า สิ่งที่คุณทำให้ทั้งหมดนี้ ก็คือหัวใจของคนคนหนึ่งที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนที่ตัวเองรัก แต่หัวใจของราศีกันย์ก็มีเลือดมีเนื้อ เหมือนมนุษย์ปุถุชนทั่วไป บางครั้งคุณก็คิดว่า คนรักไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่คุณทำเลย ท้อและเหนื่อยกับการที่คนรักเอาแต่ใจตัวเอง และถ้าหากว่าคุณปล่อยใจให้เซนซิทีฟ ให้อ่อนไหว ให้อ่อนแอ คุณนี่แหละที่จะแย่เอง ฉะนั้นคุณจึงพยายามทำให้ตัวเองมีจิตใจที่เข้มแข็ง คุณพยายามมองความรักครั้งนี้และมองคนรักไปในทางด้านบวก โดยคุณมีความคิดว่าสักวันหนึ่งเขาก็จะดีขึ้น สักวันหนึ่งความดีของคุณ จะง้างใจเขาได้และเห็นคุณค่าในความรักของคุณ แต่วันนี้ที่ราศีกันย์มาเจอคลิปวิดีโออาจารย์ เพราะคุณทุกข์ใจค่ะ อาจเป็นเพราะเกิดปัญหารุนแรงที่ว่าด้วย คนรักล่ำร้องเรียกร้อง เอาในสิ่งที่มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ซึ่งศักยภาพของคุณอาจไม่สามารถที่จะสนองความต้องการให้กับเขาได้ นี่แหละจึงเป็นเหตุผลทำให้คุณทุกข์ใจหนักมากค่ะ เหมือนกับไพ่ใบนี้ จิตรกรวาดภาพ ราชินีคนหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ด้วยความทุกข์ทรมานใจ ตำแหน่งของราชินีต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์แบบนี้ แต่ก็นั่งอยู่ท่ามกลางปมประเด็นปัญหาเยอะแยะมากมาย แก้ไขปัญหาก็ไม่ได้ ก็เลยต้องเผชิญกับปัญหาด้วยความทุกข์ใจ ในเมื่อว่าราศีกันย์คุณไม่ถอยหลัง คุณจะเดินหน้า คุณจะก้าวเดินต่อไปกับความรักครั้งนี้ คุณจึงทุกข์ใจหนักมาก จะทำอย่างไรที่จะทำให้เขาพอใจ ให้เขาดีใจ ให้เขามีความสุข ทั้งสงสารตัวเอง แล้วก็หวาดกลัวว่าคุณจะสูญสิ้นความรักครั้งนี้ไปค่ะ อยู่ในสถานการณ์ลำบากใจสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้เทพคิวปิดแนะนำนะคะ ราศีกันย์ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ ให้แก่ราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ Chemistry โอ้ยราศีกันย์ เหตุผลอะไรทำไมคุณถึงรักคนนี้นักหนา ก็เพราะว่าคุณมีเคมีต่อกันค่ะ ความหมายของ Chemistry คือการมีเสน่ห์ดึงดูดใจ มีจิตเสน่หาต่อกัน หาเหตุผลมาอธิบายด้วยคำพูดอย่างชัดเจนไม่ได้ค่ะ มันอยู่ข้างในลึกๆ อยู่ในความรู้สึกลึกๆของคนทั้งคู่ เมื่อราศีกันย์ คุณมาเจอคนนี้ที่เขามีเสน่ห์ต่อคุณมาก เขามีบุคลิกภาพ เขามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณลุ่มหลง พยายามที่จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนนี้ และคุณก็คาดหวังว่าเขาจะเห็นความดีของคุณ แต่คุณลืมนึกไปว่าบางครั้งการที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับใครสักคนหนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุด คนสองคนจะต้องมีความอดทน มีความเมตตากรุณา มีความเห็นอกเห็นใจ ยกย่องให้เกียรติเรา อีกทั้งยังต้องคำนึงถึง อุปนิสัยใจคอ dark side ด้านมืดของคนทั้งคู่ด้วย บางครั้งการที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับใครสักคนหนึ่ง เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีเสน่ห์กับเรา เขาไม่ได้เป็นสิ่งที่จะกระตุ้นให้เรามีความรู้สึกโรแมนติก แต่เราอยู่กับเขาเพราะด้วยคุณงามความดี ขอให้ราศีกันย์ใคร่ควรคิดพิจารณา ในเรื่องของ chemistry ดูนะคะ ว่าความรักครั้งนี้ คุณจะใช้ chemistry นำทาง ว่าจะประคับประคองความรักของคุณไปตลอดรอดฝั่งหรือไม่ กับการที่ใช้ chemistry อย่างเดียวในการนำทางความรักครั้งนี้ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ธันวาคม ความรักความสัมพันธ์ของราศีกันย์จะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกันย์ในเดือนหน้านะ